สวัสดีค่ะ ดิฉันคุณครูกาญจนาบุญนิ่มครูจอยนะคะ
ดิฉันคุณครูสุภานิดาพฤกษวรรณครูไข่มุกค่ะ
ยินดีต้อนรับสู่การจัดการเรียนการสอนระบบออนไลน์โรงเรียน SAKAORAT ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะเราจะมาเรียนกลุ่มสาระให้ความรู้กลุ่มของธรรมชาติรอบตัว สำหรับวันนี้ครูไข่มุกนะคะ แล้วก็ครูจอยนะคะ จะมาให้ความรู้ในเรื่องของหน่วยกลางวันแล้วก็หน่วยกลางคืนค่ะ สาระสำคัญนะคะที่เด็กๆควรจะทราบนะคะ เกี่ยวกับหน่วยนี้ เด็กๆจะทราบเกี่ยวกับในช่วงเช้าพระอาทิตย์จะขึ้นนะคะ แล้วก็รับขอบฟ้าในเวลาตอนเย็น กลางคืนเด็กๆจะเห็นดวงจันทร์ เห็นดวงดาวส่องสว่างในเวลาที่ต่างกันนะคะ แล้วกิจกรรมอะไรบ้างที่เด็กๆควรจะทำในเวลากลางวัน แล้วกิจกรรมอะไรบ้างที่เด็กๆควรทำในเวลากลางคืนค่ะ ก่อนที่เราจะนำเข้าสู่บทเรียนกันนะคะ เดี๋ยวเราจะมาร้องเพลงสวัสดีคุณครูไข่มุก แล้วก็ครูจอยพร้อมกันนะคะ
สวัสดี สวัสดี สวัสดี
วันนี้เรามาพบกัน เธอกับฉันพบกันสวัสดี เด็กผู้ชาย สวัสดีครับ
เด็กผู้หญิง สวัสดีค่ะ
ค่ะ เพลงสวัสดีนะคะ ก็จะเป็นเพลงที่เด็กๆสามารถทักทายเพื่อนๆทุกๆเช้า ในห้องเรียนของเราสามารถทักทายสวัสดีกับคุณครูช่วงเช้าทุกๆวันนะคะ ในเวลากลางวันมีกิจกรรมอะไรบ้างที่เด็กๆควรทำในเวลากลางวันนะคะ และกิจกรรมอะไรบ้างที่เด็กๆควรทำในเวลาตอนกลางคืนค่ะสำหรับนิทานที่เราวันนี้คุณครูไข่มุกและครูจอยจะมาเล่าให้เด็กฟังนะคะ มีชื่อว่านิทานเรื่องไก่กับพระอาทิตย์ค่ะ
ณ หมู่บ้านแห่งหนึ่ง มีไก่ตัวหนึ่งขันเก่งมาก ทุกเช้าตรู่มันจะตื่นขึ้นมาขันเสียงดังกังวาน และมันก็คิดว่าที่ดวงอาทิตย์ลอยขึ้นมาจากขอบฟ้าได้นั้น เป็นเพราะได้ยินเสียงของมันนั่นเอง คืนหนึ่ง เจ้าไก่รู้สึกเจ็บคอ
เจ็บคอจังเลย
มันจึงบ่นกับดวงดาวว่า
หากเรายังเจ็บคออยู่เช่นนี้ พรุ่งนี้เช้า เราจะขันเรียกดวงอาทิตย์ขึ้นได้อย่างไรล่ะ
ดวงดาวจึงตอบไปว่า เจ้าไก่เอ๋ยไม่ต้องกังวลไปหรอก เพราะตั้งแต่สมัยก่อน ตั้งแต่เจ้ายังไม่เกิด พวกไก่อย่างเจ้าก็ถูกนำไปทำอาหาร แต่ข้าก็ยังเห็นดวงอาทิตย์ขึ้นมาส่องแสงในตอนเช้าได้เองจนถึงทุกวันนี้ เพราะฉะนั้นเจ้าไม่ต้องกังวล พระอาทิตย์จะขึ้นทุกเช้าในทุกๆวัน
ไก่เลยพูดว่า แสดงว่าเราพบพระจันทร์ในเวลากลางคืน และเราพบพระอาทิตย์ในเวลาตอนเช้า เวลานี้เป็นเวลาเข้านอน เราขอตัวเข้านอนก่อนนะ บ๊ายบาย เมื่อสักครู่นี้ที่เด็กๆฟังนิทานเรื่องไก่กับพระอาทิตย์จบไปแล้ว เด็กๆจะทราบว่าช่วงเช้าพระอาทิตย์ขึ้น กิจกรรมที่เด็กทำช่วงเช้าแต่อาบน้ำแต่งตัวมาโรงเรียนทานอาหาร เรียนหนังสือช่วงเย็นกลับไปอาบน้ำแต่งตัวทานอาหารมื้อเย็นกับคุณพ่อคุณแม่เตรียมตัวเข้านอนในเวลากลางคืนค่ะ หลังจากที่เราฟังนิทานจบแล้ว เราจะมาร้องเพลงกลางวัน กลางคืนพร้อมกันนะคะ ดวงอาทิตย์ขึ้นตอนกลางวัน สนุกสุขสันต์ฉันไปโรงเรียน เธอกับฉันจะได้อ่านเขียน เรียนหนังสือในตอนกลางวัน ตกกลางคืนมีเพียงดวงจันทร์ เธอกับฉันจะได้เข้านอน ปิดไฟแล้วอย่าลืมใส่ก่อน สวดมนต์ขอพรนอนหลับฝันดี
เพลงเมื่อสักครู่นี้นะคะ เป็นเพลงกลางวันและกลางคืน เด็กๆสามารถเอาไปร้องกับคุณพ่อคุณแม่ได้นะคะ ในตอนกลางคืนสำหรับวันนี้คุณครูไข่มุกและคุณครูจอยขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ